สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับผม เอส ซี อาร์ Gamer อืม นี่กับเกม DayZ นะฮะของมอดอามาทูนะฮะให้ลองดูดีกว่า อร่อยนะฮะ มีฝรั่ง แล้ววันนี้ผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้ว เสียงดัง ตั้งค่าเสียงหน่อย ดูสิครับ ที่ ชินกอส บาลาต้า
Cannot fire.
โอ้ย
Cannot fire.
อะไรครับตา ไมโครโฟน เอฟเฟก ต์
Cannot fire.
เรดิโอ ยังครับ ยังยัง อะไร โอเค มันฝรั่งแท้ แกะ แกะแกะ แกะแกะ แกะเออ ต้องรอให้โดนยิงตายก่อนถึงแกะออก อืม ตอนนี้อยู่ที่บาโลต้า ครับตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ อืม มันต้องไปมันต้องไป ไปถือขวานไว้ อาจจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยจนถึงปานกลาง อ๋อแถวนี้จะไม่มีคน อืม ขณะนี้อ่ามีผู้เล่นอยู่ห้าคนรวมผมเป็นหก เอา เอาไม่ใช่ละกดผิด มาถึงก็เจอพี่บี้เลย อืมตกใจ จากระยะ สามสิบเอ็ดเมตร ปิดเสียงเอฟเฟกต์ดีไหมเนี่ยดังมากเลย รู้สึกเหมือนย่องเบา ตอนแรกนี่คือ ปรับเป็นเอ่อ Windows สามสิบสอง บิตนี่แหละเล่นไม่ได้เลยหันหน้าเข้าเมืองกระตุกมาก พอตอนนี้มาปรับเป็นหกสิบสี่เอ่อเล่นดีขึ้น เฮ้ย ตรงไหนวะ อืม ก็มาเห็น เสียงวิ่งทางขวาอือหือต่อหน้า เต็มเต็ม อ้าว อย่าอย่า อย่า เฮ้ย นั่นนั่น ไม่ใช่ นั่นของ ซ้ายมือ อืมคลานเป็นเพื่อนกูเลย หมุนหมุน หมุน หมุน อืม เดี๋ยวฝึกยุทธการมาดี มีกระป๋องเป๊ปซี่ แคนคอน ซุปข้าวโพดต่อวะสตาร์แน็กหนึ่งอ๋ออ้าวเต็ม มี เอ่อนี่หนึ่ง เอาอาหารไปดีกว่าเป็นสตาร์แน็กไปหนึ่ง เก็บเข้ากระเป๋าไปโอเค ทีนี้ก็ ลุยลุย ติดอะไรวะ อืม อืม อืมยืนก็ได้ อืมล้มล้ม จริงๆไม่ควรเข้ามาเล่นในเมืองเนี่ย <coughs> ขออภัยก็เออเสียงทีวีนะฮะ คนที่บ้านเขาก็ดูอยู่ คนในเซิร์ฟก็มีนิดเดียวยังมียิงมาตายได้อีก ฝนตก อยู่นานไม่ได้เนี่ย สวัสดี บาลต้าซัมที่เยอะ เรามาก็ทำไมเนี่ยนี่คือป้ายรถเมล์โอ้ จะเข้าเมืองดีไหม เข้าไปดีกว่า โหไปเล็กก็ไม่ไหวอ่ะเอาเข้าชนะก๊อตก่อนดีกว่า คือไม่เคยเล่นมาก่อนไม่รู้แมป ไปเข้าไปกลางสำนักงานเลย อุ้ยสองพันก็ไม่เล่นวิ่งไปก็ไหว ไม่มีโอเคไป นี่ชีวิตจริงนี่ใครแบบม้วนกลางถนนนี่ตลกน่าดู คือแม่อะไรอะกลัวซอมบี้ตกตาย ลองเรียกผมตัดดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรค่อยเออถ่ายที เราก็มาถึงตรงนี้ครับที่ซอมบี้วิ่งไล่ สวยจริงๆไปแล้วตัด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  มาแล้วเราก็มาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วนี่คือสวรรค์ สวรรค์เจอหนึ่งหก เอ สองนะฮะ ต้องทิ้งขวานไป มันใช้อะไรวะสตาร์แน็กใช้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  สวัสดีพี่ อืม เคลียร์ เฮ้ย เสียงปืน เสียงปืน เข้าไปนั้นแล้วครับนั้นแล้ว <coughs> โหเล่นครั้งแรกก็ต้องมาบู๊เลยอ่ะ ยืนขึ้นเลย มาแล้วเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลักซุ่มหลักซุ่ม ผมได้ยินเสียงแถวนี้ เต็มเลยเสียงวิ่ง อ๋อ ไหนอะไรอยู่ไหน เสียงมันใครเดินย่องเลยวะ หรือว่าซอมบี้ เปิดเสียงสุดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเสียงในเกม ไม่คิดเองวะ มันน่าซอมบี้วิ่งแล้วซอมบี้วิ่งแล้ว ไม่ใครวะ นี่ผมมายืนตรงนี้ผมก็เสี่ยงตายเนี่ย อุ้ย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 มอบมอบ เลือดโอกระดูกหักเลย ไม่ได้ไปเลยไปเลย อือหือ เสียงกระสุนรัวเลย ยิงเลยอ่ะเออ โอ๊ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไปดูครับ อืม เอากดผิดอ๋อไม่รอดแล้วครับ หายใจ อืม สลบ อ๋อวัดคิว เป็นกรรม อืม อืม ไม่น่าเลยชีวิตอนาถ ใช่ครับ เดี๋ยวเก็บเป็นประสบการณ์ <coughs> นอนนอนนอน เล็บโตซ่า เยี่ยม อ่ะแกะไม่ออกแบบนี้ ฉีกข้างซองนี่ อืม ไม่รู้เอาเขาชอบจนก็จน ไปที่ power plant เห็นพี่คิวไปบ่อย เกิดที่เดิมบอกว่าวะ มันถือปืนมาละ กันตาย บ้านเข้าไม่ได้ เอาไว้รับซอมบี้ก็พอละ เนี่ยอุ้ย ที่จะไปให้ปลอดภัยมันก็ยากอ่ะที่ตรงนี้ ปกติมันจะมีรถนี่ ซอมบี้เยอะมาก เอ้ย พลาดเอง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไหนวะอือหือ อ้อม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  อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง อืม อย่าร้องจริง ตามติดเลย เหมือนยิ่งวิ่งยิ่งได้ซอมบี้มันเลย โหมันมาอ้วก ขางใส่หน้า เดี๋ยวเจอตัวที่สองอ้อมทีนี้ว่ะ อืม นี่เขาอัปเดตระบบใหม่นะครับ กด วี กระโดดได้เนี่ย เนี่ย เหมือนสแตนด์โลนเลย เหมือนไม่เลือกตาม อือหือ อือหือ ขอโทษ ขอโทษ หลบหลบ หลบ ระบบดิจิตอลนี่ไหนวะ อือหือแปะแปะแถวขาเลย หลบแล้วหลบแล้ว เดี๋ยวไล่ ระบบดิจิตอล อืมไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาดิเอาดิ มีเข้าที่แคบมีเข้าที่แคบ มันเข้ามาจะได้เปี้ยงเข้าให้ ซอมบี้หลบ เฮ้ยเข้าประตูไปดิ นี่ ไม่ตายวะ ตายเพราะซอมบี้นี่แหละ มือไม่นิ่งเลย บันเดต โอ้ซอมบี้ ต้องออกเอาต้องออกเอา ไปแล้ว อืม ไม่รู้ไม่น่ารีบเข้าเมืองเลย ไม่รู้ทางเข้าทางออกด้วย เหมือนมาตาย นี่แหละ คนที่ไล่ยิงมันก็ยิงจังเลย เมื่อกี้เห็นอะไรชั้นสองวะ ตามบัตเตอร์ออก อืม มารุมเข้ามา คนที่ตามเราเราจะมั้ง โอเคเราจะดักตรงนี้ฮะแล้วก็ตัดไปตรงนี้ก่อนตัดตรงนี้ออกไปก่อน ตอนนี้นะเราก็ได้ยินเสียงคน เสียงรถนั่นไงโอ้ยเว้ยแล้วขึ้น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  เร็ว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  เร็วดิโอ้โห พลาดแล้วไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนละ หายไปเลย เดี๋ยวจะไปจอดอยู่แถวนี้น่ะ นั่นไง คือที่ผมต้องการคือเลือดนะฮะ เลือดน้อยแล้วแบบ มองไม่ชัดแล้วก็เอ่อ ประสาท การมองอะไรของมันจะไม่ค่อยดีนะ เสียผลประโยชน์ไปมากเลย อะไรวะนะ มาแล้วมาแล้วซอมบี้ไปแล้วไม่แล้ว คือผมพร้อมยิงอ่ะ รีโหลดเลยอ่ะ เร็วดิ ตรงไหนนะ โอ้ โอ้ย นั่นนี่ ยิงยิง ตายไหม เฮ้ย ลงไปเช็คผลงานเช็คผลงานเช็คผลงาน ไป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  เอออ้าว ไปคู่ อืมนะครับเราก็จบพอร์ตในตัวแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณครับ เซ็งจริง